หมึกกระดองตัวบักใหญ่พี่น้อง แล้วเดี๋ยวนะสิต้มนะจ๊ะ ต้มซะก่อนจังสิเอามาอั่น เฮ็ดแนวกิน น้ำกำลังเดือดจ้ะเราก็สิใส่ไปเลยนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยตัวใหญ่แห้ง <laughs> ใส่ไปเลยจ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า เอฟ ซี พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะมาจ้ะพี่น้องกินข้าวนำกัน วันนี้ยายโดนัทตำสายบัวจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาหมึก หมึกกระดองตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า โอ้ยแสงแหม่ ตื้อๆเลยบานเนี่ย <laughs> แสงอีหยังก็เป็นจังซี่ ปวดหัวน้ำแสง ตำไรบัวจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนหลายปีละ ไปสวีเดนไปพอ เขาเจ้าเอามาขายเนาะจ้ะแบบเป็นกระปุกกันแหละพี่น้อง ก็เลยซื้อมาลองเบิ่งปุกหนึ่งแซ่บ อืม ผักไม่ได้เด็ดจ้ะ แตงกวา เหลือสามต้น <laughs> ผักแป้น อืมแซ่บพี่น้อง มันกระดองตัวใหญ่ ตัวหนึ่งก็ร้อยกว่าคนจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ มื้อนี้ก็อากาศดีดี แดดจ้าเลย แต่ก็ลมอยู่นะพี่น้อง อุ่นอยู่แต่บ่ถึงกับว่าร้อนแรง เพราะว่ามันลม อืม กินตำสายบัวหรือตำไรบัวนะจ๊ะ คนอีสานสิเอิ้นสายบัว ถ้าคนไทยสิเอิ้นไหลบัว แม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี ก็มีบักกอกใส่บักกอกพี่น้องแซ่บ ตำใส่บักกอก เผ็ดพอย่ามไปหน้า เกี่ยวเขานะจ๊ะ บักกอกสุกย่ามเกี่ยวเขาเนี่ยเนาะบ้านเฮาเนาะ ถ้าจำบ่ผิด อืม เกี่ยวเขาฮ้อนๆขึ้นมา ตำใส่บัวใส่บักกอก พาเขาใหญ่ๆให้หลายคนนั่งล้อมวงสดโอ้แซ่บคัก ตำเผ็ดๆเปรี้ยวๆ แก้แดดเนาะจ้ะ มันกระดองตอนยังไง อืม จับ แข็งแข็ง แข็งค่อยมักหาย ปลาหมึกก็สิยำกึดๆพี่น้อง อืม กล้องกะ ถ้าบ่เลี้ยวเบิ่งแหน่ก็มืด จักอีหยัง จ้ะพี่น้องตอนนี้ไง จุ่มปูดปูดน้ำ จุ่มน้ำตำเนี่ยจ้ะ อืม เต็มปากเต็มคำ อืม ครับ ที่เรียกว่าสีย่าง ย่างกินครับอัน น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะ ขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยขึ้นพอไรบัว ตำกินดีกว่า แล้วเอาปลาหมึกใหญ่ไปต้ม ก็ล้างน้ำเกลือให้ก่อนนะจ๊ะเอาเกลือล้างออกก่อน ข้างหม้อไว้น้ำเดือดๆก็พอถึงก็เดือดแห้งจะเริ่มเดือด ใส่ใบ มะกรูด กับตะไคร้เนาะจ้ะดับกลิ่นคาว คนลางคนเขาเจ้าก็แค่ลวกนะจ๊ะ แล้วยายโดนัท ต้องต้มต้มเอาจนต้มไงเหลือตัวหน่อยพี่น้องต้มโดน เวลากินก็สิอยากเหนียวจักหน่อย อืม ทำกึกๆคือเก่า แซ่บคือเก่าพี่น้อง อาหารกลายเป็นดิบนะจ๊ะ ต้องสุกแห้งๆ แสงมากเหมือนแสง อืม อืม เต็มปากเต็มคำยำหมดสิบ่ได้พี่น้อง คำใหญ่เกิน อ้าว อย่ามืด กล้องเมื่อยมั้งพี่น้อง โอเคแต่สำหรับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็นะจ๊ะเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆเรื่อยๆเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะเด้อ ยังไงก็อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า กล้องข่อยเมื่อยที่ใดบุ